ความคุกรุ่นของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มขึ้นเมื่อเยอรมนีและฝรั่งเศสประกาศเป็นศัตรูกันเนื่องมาจากผลของสงครามฟรังโกปรัสเซียกระทั่งเกิดเหตุลอบปลงพระชนมกุฎราชกุมารฟรานซิสเฟอร์ดินานด์แห่งออสเตรียโดยฝีมือของผู้ก่อการร้ายสัญชาติเซอร์เบียออสเตรียจึงประกาศสงครามกับเซอร์เบียจึงเป็นเหตุให้เยอรมนีซึ่งเป็นพันธมิตรกับออสเตรียประกาศสงครามกับรัสเซียที่หนุนหลังเซอร์เบียอยู่ทันทีชนวนระเบิดของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งจึงลุกลามไปทั่วยุโรปในปีพุทธศักราช 2457 ความขัดแย้งลุกโชนไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว ส่วนสยามหรือประเทศไทยในเวลานั้นก็ต้องเลือกอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเช่นกัน และด้วยพระวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ที่ทรงตรึกตรองอย่างละเอียดรอบคอบ พระองค์ทรงตัดสินพระทัยนำสยามเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรอันมีอังกฤษฝรั่งเศสรัสเซียญี่ปุ่นอิตาลีและสหรัฐอเมริกาเป็นต้นเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของสัญญาที่ทำไว้กับนานาประเทศ เมื่อพระองค์ทรงตัดสินพระทัยนำสยามร่วมในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้ว พระองค์ยังทรงประกอบพระราชพิธีประกาศสงครามตามแบบโบราณราชประเพณีอย่างครบถ้วน ตามตำรามหาพิชัยสงครามและยังพระราชทานธงชัยเฉลิมพลให้แก่ทหารอาสาในครั้งนั้นด้วยเป็นขวัญและกำลังใจของทหารไทยในเวลานั้นเป็นอย่างมาก กองกำลังที่ส่งไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สยามได้ไปร่วมในสมรภูมิโดยมีพันเอกพระเฉลิมอากาศเป็นผู้บังคับกองทหารในสงครามครั้งนี้ประกอบด้วยกองบินทหารบกที่มีพันตรีหลวงทยานพิฆาตเป็นผู้บังคับบัญชา กองทหารบกรถยนต์ที่มีร้อยเอกหลวงรามฤทธิรงค์เป็นผู้บังคับบัญชา และหมวดพยาบาลที่มีร้อยตรีชุ่มจิตเมตตาเป็นผู้บังคับหมวด โดยมีทหารอาสาทั้งสิ้นรวม 1,284 นาย ทุกคนได้เดินทางโดยเรือหลวงเอ็มพายจากเกาะสีชังเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2461 ท่ามกลางหิมะอันหนาวเหน็บทหารไทยไปปฏิบัติการรบสนับสนุนกองทัพบกฝรั่งเศสอย่างองอาจกล้าหาญ และเมื่อ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2461 เยอรมนียอมเซ็นสัญญาสงบศึกถือเป็นการยุติสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ฝ่ายสัมพันธมิตรฉลองชัยทั่วยุโรปโดยกองทหารอาสาของสยามได้อัญเชิญธงชัยเฉลิมพลร่วมสวนสนามที่ประตูชัยประเทศฝรั่งเศสในฐานะประเทศเอกราช กระทั่งวันนี้เกียรติภูมิทหารกล้าในครั้งนั้นยังคงปรากฏอยู่เป็นศักดิ์ศรีที่ทำให้ประเทศไทยมีฐานะทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ และทำให้โลกนี้มีประเทศไทยปรากฏอยู่อย่างสง่างามสมศักดิ์ศรีของประเทศเอกราชที่เข้มแข็งสงบร่มเย็น